สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกากับช่องเขยไทยสะใภ้ตุรเกียนะคะ วันนี้มาม่ามาเก็บกวางตุ้งนะคะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วเพราะมันแก่แล้วนะคะ ต้องรีบกินค่ะ
Ta-da! I got this.
ผักอะไรคะเสียบผักกวางตุ้ง
ผักดังดู
เอาใหม่ผักกวางตุ้ง
ผักกวางดู
ผัก
ผัก
กวาง
กวาง
ตุ้ง
ตุ้ง
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางดู
แต่เพิ่งนึกออกว่ากางเกงตัวเองมีกระเป๋าด้วย
Mommy come. Oh my!
อะไรคะ โอ้ flower strawberry โอ้มาเลยมา เจอ <laughs> raspberry นะคะแต่ว่าไม่ใช่ของบ้านเรานะ <laughs> ของบ้านโน้น Is a raspberry honey. Yeah. It belong to Blake House.
Oh, but it's here.
No, it's from the other side. โอเค เดี๋ยวมาไม่ดูก่อน ผลไม้จากบ้านโน้ตค่ะ แต่ว่ากิ่งมันมาด้านบ้านนี้ มาอันนี้ไว้ใส่อาหารนกนะคะ ห้อยไว้ แล้วก็เอาอาหารมาใส่
Can I take out the dirty?
เห็นไหมนี่
Can I take out the dirty?
ข้างหลังบ้านมีนกเยอะนะคะ มันมาร้องจิบจิบส่งเสียงทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือนี่เลยมันมาขี้ใส่ชิงช้าของพี่สลินกับน้องบ่าวนะคะ เห็นพี่สลินไหมคะ ความพี่สาวเนาะ ก็แบ่งของให้น้องตลอดเลยถ้าน้องอยากได้นะคะ แล้วบางทีถ้าเกิดว่านั่งกางแขนแล้วน้องไม่มากอดนี่ก็เสียใจนะ แต่บางทีเวลาโกรธเนี่ยก็น้องบ่าวก็โดนเคาะหัวเหมือนกันนะ <laughs> กรี๊ดกราดเยอะกวนพี่เยอะนี่พี่ก็ของเล่นก็โดนหัวเหมือนกัน มาค่ะต้อนรับเข้าสู่เดือนที่ร้อนที่สุดของปีในอเมริกานะคะ แต่ว่านี่ยังไม่ใช่เป็นวันที่ร้อนที่สุดนะคะ วันนี้ 89 องศาฟาเรนไฮต์ก็ประมาณน่าจะ 32 องศานะคะ 32 องศาเซลเซียส อากาศในอเมริกานะคะ มันจะร้อนแบบร้อนแห้งๆร้อนผากนะคะ ถ้าเกิดว่าร้อนมากๆเนี่ยแล้วออกไปข้างนอก เวลาเราหายใจเข้ามาเนี่ยมันจะเหมือนหายใจเอาไอร้อนเข้ามานะคะ เข้ามาในร่างกายเขาก็เลยไม่ค่อยออกไปนอกบ้านค่ะ ถ้าวันไหนที่เกิดร้อนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีข้อความเตือนมาในโทรศัพท์นะคะ เหมือนกรมอุตุเตือนมาแบบนี้ค่ะว่าห้ามออกไปข้างนอก หรือไม่ก็ระวังถ้าออกไปข้างนอกระวัง heat stroke อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้มาม่าไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะคะ ที่นี่ก็คือไม่ว่าจะโทรศัพท์ค่ายไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยมันอากาศร้อน เขาก็จะมีข้อความเตือนมาค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งฝนตกนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบฝนตกเยอะๆ แล้วมันจะมีพายุหรือว่าน้ำท่วม เขาก็จะมีข้อความเตือนมาในโทรศัพท์ค่ะ มาค่ะ มาทำกับข้าวกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ วันนี้มาม่าทำแกงส้มนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวค่ะ มาม่าจะมาแนะนำปลาเค็มให้ทุกคนรู้จักนะคะ อยู่นี่ อันนี้คือกินเหมือนปลาเค็มนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวมาให้ดูข้างในนะคะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ คือรสชาติคือปลาเค็มบ้านเราเลยค่ะ ปลาเค็มเค็มจริงๆค่ะ เค็ม 100% ค่ะ ลองซื้อกันมากินได้นะคะ ใครอยู่อเมริกานี่ ลองซื้อมานะคะ กินกับแกงส้มรับรองอร่อยแน่นอนค่ะใส่ปลานะคะ ตามด้วยสับปะรด สับปะรดเริ่มเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วนะคะ เอาเติมมะเขือลงไป ตามด้วยกวางตุ้งหน่อยนึงนะคะ กวางตุ้งหน่อยนึง ถ้าไม่กินเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> มันไม่รอดแล้ว เอาเติมไปหน่อยนึงมาค่ะทุกคนมาดูพี่เซลินเจียวไข่ครั้งแรกนะคะ ก็คือปิดเทอมเนี่ยต้องมีอะไรให้เขาทำนะคะ ถ้าเกิดว่ามามีทำกับข้าวหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็จะชวนเขามาทำด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาก็เด็กน้อยนะเขาก็จะดูแต่ทีวีนะคะ โรงเรียนปิดเทอมเนาะมันไม่มีอะไรทำ เราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนแต่ละวันนี่มาม่าคิดว่าจะทำอะไรกันดีนี่ แล้วทำโน่นทำนี่มันเหนื่อยค่ะทุกคนแต่ละวันนี่โอ้ฉันเหนื่อยเหลือเกินพี่จ้า
1 2 3
หม้อใส่ไปอีกลูก พุดหม้อ
6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
เอาตีไข่เดี๋ยว
Okay, I'm too scared. I'm too scared.
<laughs> เอาใส่มาค่ะ ใส่มาลูก
Meow.
<laughs> ใส่มาลูก ใส่มา
It's too scary.
กลัวเหรอ
It's too scary. It's too creepy. Please just Oh, I see bubbles. Can I touch the bubble? They're not popping.
สวยไหม
Suika.
สวยไหมสวยไหมคะ
Yeah, I want to do something. Suika.
ใครทำไข่เจียวคะ เซลินทำ <laughs> ทำกับข้าวเสร็จนะคะบ้าบ้ากลับบ้านมาพอดีค่ะ แล้วก็ถือของเล่นมาอีกแล้วค่ะทุกคนบ้าบ้าบอกว่าทำไมของเล่นเยอะจังเลยบ้านนี้ แต่ไม่มีใครซื้อค่ะ ตัวเองนั่นแหละซื้อมาค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันนะคะ วันนี้มีไข่เจียว แกงส้ม ปลาเค็ม อันนี้ผัดพริกหยวกนะคะ ผัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามช่องเขยไทยสะใภ้ตุรเคียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Am I becoming rainbow?
Uh-huh.